อืมอืม
ต้องรักษาพรบโบราณสถานที่ท่านนายอำเภอก็เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ ท่านผู้ว่าก็เป็น
อืม
นะการดำเนินการทางคดีนะครับ ซึ่งในเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็น่าจะได้รับการแก้ไขกันเป็นลำดับครับผม
น่าจะใช้ประโยชน์อะไรอ่ะพอ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
คือมันยังไม่ชัดอะเนาะมันมีแค่ถนนอย่างนี้ใช่ไหม
ผมเลยไม่อยากถาม
แต่ถนนเขากว้างเกิน
คือมันน่าจะต้องอ๋อ
ที่ประมาณกี่เมตร
เพราะมันไม่มีผลกระทบแล้วก็เป็นความจำเป็นด้านความมั่นคงของชาติ
อนุญาตแล้ว อืม แอเรียเดียวกันไหม
ครับอยู่ข้างล่าง <laughs> กับดาโบเหมือนกัน
แล้วเปิดนะ
ทดสอบ
เปิดนะไม่ต้องกลัวโควิด
อ๋อแมสอะแมส
ไม่ต้อง
อะทดสอบทดสอบ
ไม่ต้อง
ทดสอบ
มือปืนได้แบ่งกัน
ทดสอบทดสอบ
อืมได้ เฮ้ยไม่ต้องนี่อ่ะก็รู้
เอาด้วยกันแบ่งกันทุนไม่พอหน่อยแบ่งผม
ไม่เป็นไรหรอกเลย
นะไม่ต้องกลัวอะไรกลัวเปิดนะชอบได้ หัวอะไรมัน
ครับในส่วนของภาคประชาชนพอรับทราบเรื่องนี้แล้วรู้สึกเป็นยังไง
วันนี้ชัดเจนแล้วแหละว่ามีการบุกรุกเขาแดงมีการขุดมาตั้งหลายปีแล้วที่เอาทรายไปขายไปนู่นไปนี่แต่ การทำถนนขึ้นไปเนี่ย คิดว่าน่าจะประมาณ 5-6 เดือนที่ผ่านมานี่เองใช่ไหมฮะแล้ววันนี้ทางกรมศิลป์ก็ กล้าเปิดหน้าในการ แจ้งความ ผมก็ถามว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนายอำเภอผู้ว่า อยู่บนศาลากลางนี่ก็ยังเห็นเลยว่าภูเขาแล้วผู้ว่าไม่รู้สึกยังไงเหรอว่าที่นั่นมันเป็นเขต ที่มีการคุ้มครองโดยกฎหมายของกรมศิลปากร มันก็สะท้อนว่าวันนี้เนี่ย บ้านเมืองสงขลาเนี่ย ถ้าหวังพึ่งแต่หน่วยราชการอย่างเดียวคงไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้ามีหน่วยราชการที่กล้าลุกขึ้นมายืนเพื่อบ้านเมืองเนี่ยคนสงขลาต้องให้กำลังใจ และต้องขจัด อำนาจมืดอิทธิพลเหล่านั้นออกไปให้จากเมืองสงขลาได้ไม่นั้นเราจะรักษาเมืองไว้ไม่ได้
ในบทบาทของประจุนรักแส